ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพ้อกันคลิปนี้กับ อ่า สามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องสามนอยมัดรวม ค่ะ ซึ่ง แอดจะไปไวๆเลยเนาะค่ะ สำหรับสามนอยมัดรวมวันนี้ว่ามือ อ่าจะได้ลงรัฐบาลไทยต่อ สำหรับรัฐบาลไทยอ่าคลิปหน้าพี่น้อง แอดจับสูตร เลขเด่นตัวเดียว อ่า สองสูตรสูตรละตัว อ่าประกบกันเลยเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นสูตรระยะสั้นเข้าประกบคู่กันเข้ามาแล้วสามงวด งวดนี้จะเดินต่อไหมพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะ นะคะแอด เอาสูตรระยะสั้นออกมาพี่น้อง ถ้าจะล่อเอาเงี้ยวๆกะย่านรุดเนาะค่ะย่านรุด ก็เลยเอาสูตรระยะสั้นออกมาลองเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าเอาสี่หาหกสูตรเลขเด่นตัวเดียวมันก็หลุดง่ายนำเนาะค่ะ ก็เลยเอาออกมาวัดดวงเลยเนาะพี่น้อง เอาออกมาวัดดวง สำหรับเลขความฝันมีมาบ้างแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้แอดก็จะเว้าลงให้บ้างเป็นมื้อนี้เนาะค่ะ เพื่อพี่น้องเอาไปจับ อ่าสามน้อยเนาะค่ะ นะคะ เอาไปจับสามน้อยค่ะเทีย ได้โชคได้ลาภก่อนเนาะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวได้แอดเช็คอันนี้แป๊บหนึ่ง นะคะ เพื่อพี่เพื่อน้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ กับแนวทางความฝันเนาะค่ะ ซึ่ง แอดว่ามันเป็นไฮไลท์อยู่เนาะค่ะ หลังจากที่ฝันมาหลายๆมือแล้วกะ กะบ่รู้สึกว่าเป็นไฮไลท์คือมื้อคืนนี่ปานใดก็รอฟังมื้อแลงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะสำหรับเลขฝันเนาะพี่น้อง นะคะ สำหรับเลขฝัน ขอให้มาเด้อปูงวดที่หกเนาะค่ะ งวดที่หก นะคะ นี่เป็นอ่า แนวทางที่พี่น้องได้โชคได้ลาภนำเด้อปูนะคะ งวดที่หก แอดบาเพิ่นไว้เก้างวดเนาะค่ะพี่น้องเก้างวดนะคะ เอาเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะแอดอ่านไปพี่น้องค่าตาฝอยอยู่เอา คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ แอดลงรัฐบาลไทยไปแล้วเครื่องนึงเนาะค่ะ อ่า เกิดหมาอะไรกัดกันแซวเมาอยู่พี่น้อง ก็เลยออกคลิปใหม่เนาะค่ะ ก็เลยลงสามน้อยก่อนมันสิคำก่อนเนาะค่ะ อ่าเมื่อวานนี้เนาะค่ะของน้องต้าวางเด่นที่สามกับสี่เนาะค่ะ อ่าตัวตัดได้คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องนี่นะคะ ตัวตัดได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เข้าศูนย์สี่พร้อมเนาะค่ะ น้องต้าวางเด่นที่สามกับสี่เนาะค่ะ มาน้อยแหลกกับสามเก่า บ่มีสามเก่ากับเก่าสี่เนาะค่ะสามมา หนึ่งครั้งสี่มาหนึ่งครั้ง ไปน้อยปกติสามศูนย์เก้าแปดห้านะคะบ่มีไป วี ไอ พี เจ็ดศูนย์สี่สามสี่เนาะค่ะ ศูนย์สี่ สามสี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สี่มาสามรอบเมื่อวาน สามมาสองนะคะ อ่าจะได้ที่ศูนย์สี่เน้นๆนะคะสำหรับน้องตา ไปเบิ้งที่ของเซียนสารคาม นะคะเซียนสารคามวางเจ็ดกับศูนย์ อ่าผลออกที่อ่าเจ็ดมาตั้งแต่หลักร้อยนะคะส่วนศูนย์มา ศูนย์เก้ากับศูนย์ ศูนย์สี่เนาะค่ะ เข่าศูนย์เก้าเน้นๆเนาะค่ะศูนย์มาสองรอบ เนาะค่ะหลักร้อยบ่เอาเนาะ นะคะไปที่ของแอดเมื่อวานเนาะค่ะ โอ้อันนี้เนาะค่ะสามเจ็ดศูนย์ ถ้าเป็นสามสี่อ่าถ้าสามเป็นสี่แตกสามตัวได้เนาะสามตัวต้นเนาะค่ะ นะคะ <coughs> ขออนุญาตค่ะพี่น้อง อ๋อของเซียนสารคามกับของแอดชนกันอยู่ที่ศูนย์เก่าเมื่อวาน แอดบ่เห็นได้เป็นผู้เขียนจบเกียร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขติดบนล่างวางเด่นที่ศูนย์หกสองเมื่อวานเนาะค่ะ ศูนย์หกสอง สองอ่าหกกับสองบ่เกิดนะคะเกิดแต่ศูนย์สองรอบ เก้าแอดวางเก้ากับสอง มาสามเก้ากับศูนย์เก้าเนาะค่ะเก้ามาสองรอบ ศูนย์เก้า ตรงๆเนาะค่ะ ศูนย์เก้าตัวเน้นเลยเนาะค่ะ ของแอด ค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเมื่อวานเนาะ ค่ะ ก็ดีแล้วเนาะค่ะก็ดีแล้วก็ขอให้แนวทางเฮา อ่ามีเจาะได้บ้างเนาะค่ะ สลับกันไป อ่าศูนย์สี่ศูนย์เก้า แอดเพิ่งจะเห็นว่ามันชนกันอยู่ที่ศูนย์เก้าระหว่างของแอดกับของเซียนสารคามเมื่อวานเนาะค่ะ เอาไปตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้องไปตามกันต่อ กับงานมื้อนี้เนาะค่ะ ของเซียนสารคามวางเด่นที่เจ็ดกับแปดเนาะค่ะ เจ็ดสามเจ็ดห้าแปดสามแปดห้าสามตัวหางเดียวที่ศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดเดี๋ยวแอดจะเอาจบแล้วแอดจะเอาความฝันให้ฟังเนาะค่ะ อ่าของน้องต้าวางที่หกกับสอง หกเจ็ดหกสามหกเก้า สองเจ็ดสองสามสองเก้าสามตัวหางเดียวคือหกหกสอง ของน้องต้านี่มือนี่บอกเลยว่าเอาเลขความฝันลงเน้นๆเลยเนาะค่ะ เอาเลขความฝันลงของน้องต้า เลขติดบลบนล่างก็คือศูนย์หกสอง วิ่งลูดสี่กับศูนย์ของแอดเนาะค่ะ สี่สอง สี่เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด สามตัวหางเดียวคือสามสี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ให้พี่น้องแคปเอาแนวทางก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอา เอาออกเอาแนวทางออกโซนก็อาจตัวเลขว่าใดพะนะพี่น้องเพิ่นบอกเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ค่ะหนึ่งสองสามพี่น้องถือบ่แอดยกขึ้นถ่วมเจ้าของบ่เห็นหน้ากล้องเนาะค่ะ นะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาความฝันลงเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แอดฝันว่า อ่าแอดกลับขึ้นไปบ้านเก่าเนาะค่ะบ้านเก่า คือหมู่แปดเนาะค่ะหมู่แปดแอดมาอยู่น้ำบ้านใหม่เพิ่นเป็นหมู่เก้า แอดอยู่ระหว่างขับไข่ขับค่ากันตรงกลางระหว่างแปดหมู่แปดกับหมู่เก้าเนาะค่ะ วันนี้เมื่อคืนก็เลยฝันเห็นอ่า พ่อชายบ้านนี่ล่ะคนบ้านหมู่เก้านี่ล่ะเพิ่นไป ไปอยู่บ้านหมู่แปดเนาะค่ะไปหาแอดอยู่พุ่น บัดนี้เพิ่นสิมาบ้านเพิ่นบ่กล้ามาเพิ่นบ่กล้าผ่านดอนปู่ตาเนาะค่ะ แอดก็เลยว่าไปโลดบ่มีหยังดอกพากันเมียโลด บัดนี้เพิ่นก็เลยพากันขี่จักรยานพี่น้อง ขี่จักรยานบางอย่างหนึ่งก็มอคือมอเตอร์ไซค์บางอย่างหนึ่งก็คือสามล้ออั่นซาเล้งแหมค่ะ คือบ้านเฮาชอบใช้กันเนาะ ก็บ่ชัดเจนว่าขี่อิหยังกันแน่เนาะค่ะแต่ว่าก็ซ้อนกันมาอยู่ก็เห็นอยู่แต่ข้างล่างบ่ชัดเลยค่ะพี่น้องว่าเป็นประเภทใดเนาะ วันนี้เพิ่นก็มา มาทางพี่ละทางหมู่เก้าพี่ละพอชายสองคนเนาะค่ะ บัดนี้แอดก็หูเมียเด้แอดฝันตะเว็นอยู่เนาะค่ะฝันประมาณตีหนึ่งตีสองเนาะ บัดนี้ฝันสุดท้ายเด้บัดนี้ ฝันสุดท้ายถ้าแอดลุกขึ้นมาเบิ่งเวลานี่มันประมาณตีห้าแล้วเด้พี่น้องแอดเป็นคนนอนดึกตื่นประมาณนี้เนาะค่ะ บัดนี้ ก็เลยฝันเห็นสองคนนี่อีกเด้ค่ะบ่ผู้ที่สองบ่มาดอกผู้รอบสองนี่ผู้เก่านั่นล่ะมากับลูกพะนะลูกพ่อชายความเป็นจริงแล้วเราบ่มีลูกผู้ชายเรามีแต่ลูกผู้หญิงเนาะค่ะ เรามีแต่ลูกผู้หญิงบัดนี้มาขอเกี่ยวหญ้าอยู่เรือนนาแอดเนี่ยอยู่เรือนทุ่งนานี่ แอดก็ให้เพิ่นเกี่ยวเอาเนาะเกี่ยวเอาโลดมันรกพุ่นงามๆข้างในแล้วก็เกี่ยวเอาทวนหญ้านั่นเปิดขึ้นเป็นแผ่นๆเลยค่ะทั้งๆที่เพิ่นเอาเกี่ยวมือนี่เกี่ยวพี่น้องแต่หญ้านี่เปิดขึ้นเป็นแผ่นๆเลยค่ะเลิกขึ้นเป็นแผ่นเลยเนาะ บัดนี้แอดก็เลยไปลงไปเว้าอิหยังกับเพิ่นนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็ว่าเอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวสิมาเกี่ยวออกให้ให้มันแปลนเด้ออย่าฟ้าวถางถิ่มอย่าฟ้าวให้คนมาเอาหมดก่อนเด้อประมาณนี้เนาะค่ะ ได้เว้ากันกับเพิ่นว่าจั่งซั้น บัดนี้ ไว้ตั้งแต่เว้ากันแล้วเนาะค่ะ เราก็ออกเมียเด้ในความฝันเราก็ออกเมียพุ่นละเข้าไปหมู่เก่าพุ่นละ บัดนี้แอดก็เลยลุก มันแจ้งแล้วเนาะค่ะแอดก็เลยลุกขึ้นมา จะไปนึ่งข้าวพี่น้องตีห้าห้ากว่าแน่นิดหน่อยเนาะค่ะ แอดก็เลยเปิดประตูออกมาจากในเฮียนเนาะค่ะจะลงออกมาข้างนอกก่อนแอดจังจะนึ่งข้าวเนาะ แอดเห็นเล่าเป็นคนแรกที่ตื่นนอนเลยแม่ เล่าขับรถใหญ่เล่าผ่านหน้าบ้านพี่น้อง เล่าไปเอาหญ้า มันเป็นมันต้องมีนัยยะ ที่นี่เลขความฝันแอดตีว่าจังได พอซ้ายมันเป็นหกอยู่แล้วล่ะสำหรับแอด หกสองคนมันก็จะเป็นหกสองหรือหกหก รอบแรกเล่ากับอีกผู้หนึ่งขี่รถมาทางพี่ แต่มาทางหมู่เก่าเห็นว่าแอดฝันที่ว่าเขาขี่รถอีสมเขาไปหมู่แปดมื้อนั้นแอดตีพอซ้ายเป็นหกแล้วก็เขาหมู่แปดตีหกแปดมันออกแปดหกเนาะเลขห้าน้อย อันนี้แอดจะตีหกเก้าเพราะว่าเขาเจ้าขี่รถมาทางหมู่เก่าอาจจะเป็นหกหกเก้าบ่ ในยะถ้ามื้อแลงแอดบ่ฝันแอดเอาฝันตัวนี้ขึ้นเป็นไฮไลท์เลยพี่น้องเพราะว่ามันมันเป็นไฮไลท์มาก แล้วก็ บัดนี้ฝันเห็นที่ว่าเรามาเกี่ยวหญ้าอยู่เฮียนแอดนี่ ถ้าพอซ้ายเขามาในเฮียนแอดนี่เพราะว่าแอดจะบ่ค่อยฝันเห็นคนเขามาเฮียนปานใดเด้ค่ะในความฝันน้อยมาก ที่จะฝันเห็นคนเขามาในเฮียนเนี่ย มันเคยออกหกเก้าอีกเด้พี่น้อง ถ้าฝันเห็นพ่อซ้ายอยู่ในเฮียนคับค่าจังซี่แต่บ่ทันชัดเจนแอดขอฝันมื้อแลงอีกก่อนเนาะค่ะ แอดตีหกเก้าหกหกหกสองหกเก้านี่แหละค่ะ หกเก้าหกเก้าสองหรือหก หรือ สองหกเก้านี่ล่ะพี่น้องสองหกเก้านี่ล่ะ บัดนี้พี่น้องว่ามันจะเป็นนัยยะบ่คันทะเบียนรถเล่าสี่สี่หกเก้า ทะเบียนรถพ่อใหญ่ที่แอดเห็นเล่าในความฝันสอง สองรอบติดแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นเล่าเลยเป็นคนแรกเลย ทะเบียนรถเล่าสี่สี่หกเก้าพี่น้อง ถ้าแอดบ่ฝันมื้อแลงแอดจะเอาไฮไลท์นี่ฝันนี่เป็นไฮไลท์ของงวดนี้เลยนะคะ นะคะ พี่น้องอย่าลืมเน็บไว้แน่เด้อมื้อนี้หกเก้า มันสิแม่นบ่ ฝันสองเที่ยคนผู้เก่าซ้ำบ่นำตื่นเช้าขึ้นมาเห็นเล่าเป็นคนแรกหลังจากตื่นนอนเลยขี่รถผ่านหน้าบ้าน ทะเบียนรถสี่สี่หกเก้าพี่น้อง มันต้องมีนัยยะกะสันมันบ่ฝันบกวนจังซี่เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ